สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Audiophile Videophile Live นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมอยู่ที่ร้าน Tom Audio นะครับ บนชั้น สาม ของ Fortune Town นะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนคุณต้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากสวัสดีครับคุณต้อมครับหลังจากที่ได้เคยมาเยี่ยมเยียนครั้งก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ Product ใหม่ๆเนาะ
ครับ
ที่คุณต้อมนำมาจำหน่าย เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณต้อมกำลังฮอตมากนะครับ ยอด
ขอบพระคุณครับพี่
ยอดขายถล่มทลายเลย
ขอบพระคุณครับพี่ครับครับ
ก็เลยแวะมาดูนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมีเครื่องอะไรรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับนะครับแต่ว่าก็ผมพอมาถึงในร้านเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ครับ ครับผมครับ
เพราะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละ รุ่นนะครับที่คุณต้อมจำหน่ายเนี่ยถือว่าฮอตฮอตทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสหลักๆนะอยู่สาม สาม สามแบรนด์นะครับก็คือ
สามแบรนด์
Esoteric นะครับ
ครับ
Canton แล้วก็ตัว Jeff Rowland เพียงแต่ว่า
ครับ
Jeff Rowland เนี่ย บังเอิญว่าขายดีอย่างที่บอกกันนะครับ ก็เลยขายไปก่อนแต่ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs>
ใครสนใจ Jeff Rowland ก็แวะเวียนมาคุยกับคุณต้อมแล้วก็มาลองฟังได้
ครับ ครับเชิญครับ
นะครับผมคุณต้อมครับช่วงนี้เห็นบอกว่าขายดีเนี่ยครับ
ครับ ก็ ขายดีจริงๆครับขายดีจริงๆใช่เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านก็ปากต่อปากครับผมก็เข้ามา
ใช่ไหม ครับ
เอ่อเลือกซื้อสินค้าเราแล้วก็หนึ่งบริการเราดีด้วยแล้วก็ในราคาที่แบบไม่ไม่ไม่แรงมาก
ครับผมฮะ ฮะ ใช่ใช่ฮะ
ครับพอพอไปได้อะไรเงี้ยครับครับผม
นะ ถึง ถึงสินค้า จะระดับ high-end
ครับ
มากๆแต่ว่าราคาที่คุณต้อมขายนี่คือ
ครับ
ถือว่าเป็นมิตรภาพเนาะ
มิตรภาพครับกับกับลูกค้าใช่ครับ
ราคามิตรภาพคือไม่ได้บวกเอากำไรมากมายอะไรนะครับ
ใช่พอดูอยู่ได้ครับเอาพออยู่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อในแบรนด์ที่เราทำเนี่ยมันมันมันแบรนด์ที่ตลาดไงฮะแล้วลูกค้าก็ต้องการเยอะ
ครับ อืมอืมอืม ใช่ฮะ
แล้วราคาเราไปได้มันก็เลยพอไปได้แล้วก็บริการเราก็เต็มที่อยู่แล้วกับลูกค้าครับ
ใช่ฮะ ใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ครบวงจรนะ
ครบวงจรใช่ครับ
ก็ มาร้านคุณต้อมนี่อยากได้อะไรมีหมดนะครับ
มีหมดครับ
ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางหรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆหรือว่าบางทีถ้าเล็งๆตัวไหนนะคุณต้อมไม่มีเดี๋ยวคุณต้อมก็จะไปเสาะหามาได้
ถูกต้องครับพี่ ครับ ครับ สอบหามาให้
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
คุยกับ Tom Audio แล้วสบายใจนะฮะ
สบายใจครับครับ
ได้เสียเงินแน่นอน
ได้โอ้ครับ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 ใช่ครับพี่
เนอะ ว่า ช่วงนี้เราว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะแต่ว่าได้คุยกับคุณต้อมเนี่ยก็ดีใจแทนคุณต้อมนะครับเพราะว่า
ครับ
สินค้าต่างๆเนี่ยที่คุณต้อมนำมาเนี่ยถือว่า เรียกว่าอะไรคือ
แบรนด์มันแบรนด์มันติดตลาดครับแบรนด์มันเป็นที่แบบคนต้องการในในวงการ
อืม ใช่ ใช่
ที่แบบ high-end นะแล้วคนเล่นนักเล่นเนี่ยเขาเขารู้อยู่แล้วครับแบรนด์พวกนี้ครับผม
high-end ครับ เข้าคือเข้ามามันก็เข้าตามหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะที่เราบอกว่าจะมี
ใช่ถูกต้องครับ
Esoteric Canton แล้วก็ตัว
ครับ
Jeff Rowland ที่เราจะอัปเดตเพราะว่าจะมีซีรีส์ใหม่เข้ามานะครับ
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
Esoteric เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ที่แบบ high-end ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เขามีการพัฒนาของเขาอะมาตั้งแต่
ใช่ ใช่ครับ
ต้นทางยันปลายทาง แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ เมื่อความเป็นดิจิตอลนะครับ
ครับ
มันครอบคลุมไปทั่วโลกนะฮะ Esoteric เนี่ยเก่งในเรื่องของดิจิตอลมานานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ครับ
Product ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทาง Esoteric เนี่ยส่งเข้ามาแล้วก็คุณต้อมนำมาโชว์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับแรกๆเนี่ยตอนนี้
ครับ
stream streaming music อะไรกำลังมาแรงนะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
Esoteric ก็ทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวเด็ดนะครับที่ ที่เรียกว่าอะไรนะมีได้รับการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากซีรีส์ เรือธงก็คือ Grandioso เอ่อ Esoteric เนี่ยมี Grandioso ซึ่งเป็นซีรีส์เรือธงนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ถูกถ่ายทอดออกมา มาที่รุ่นน้องโอเคเดี๋ยวเราขอแนะนำเลยนะครับตัวแรกสุดก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า
ครับ
Network ดี เอ ซี นะครับ รุ่น เอ็น ศูนย์ หนึ่ง
เอ็กซ์ ดี
เอ็กซ์ ดี นะครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยคือถ้าเรา เราพูดง่ายๆก็คือมันคือตัว Network Player นะครับ ก็คือสามารถที่จะ stream นะครับ
ถูกต้องครับ
เพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Tidal
ครับ
แล้วก็รองรับ Roon ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัวตัว
ใช่ครับ
ดี เอ ซี เนี่ยนะครับเขาเรียก Esoteric นะครับเขาพัฒนามานานแล้วนะครับ ตัวนี้เขาใช้ชื่อว่า Master Sound นะครับ Discrete ดี เอ ซี นะครับ หรือว่าถ้าปัจจุบันนี้ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ อาร์ ทู อาร์ ดี เอ ซี นะครับ
ครับ
อาร์ ทู อาร์ ดี เอ ซี เนี่ยถ้า มันเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นสมมุติภาคภาค ดี เอ ซี ชิปอาจจะเป็นตัวตัวชิปชิปใช่ไหมครับ แต่ว่า
ครับ
อาร์ ทู อาร์ ดี เอ ซี เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นๆนะครับ
ถูกต้องครับ
ประกอบกัน ซึ่งถ้าเป็นในลักษณะที่เป็น manual เราก็คือเอาตัว R มานะครับ
ครับ
ลงแผ่น วงจรนะครับแต่ในเรื่องแต่ว่าในส่วนของผู้ผลิตราย
ใช่ครับ
ใหญ่ ๆ อย่าง Esoteric อะไรพวกนี้นะครับ อาร์ ทู ไอตัว resistor นะครับที่ประกอบกันเป็นตัว อาร์ ทู ที่เรียกว่า อาร์ ทู อาร์ เนี่ย
ครับใช่ครับ
มันจะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยมันจะก็ถูกครับเป็นบนเข้าไปอยู่ในชิปอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นตัวตัวตัวนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อของตัว Esoteric เรียกว่า Master Sound นะครับ
ครับ
เสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอดจริงๆ เพราะว่ามันถูกใช้อยู่ในตัว Grandioso ตัวใหญ่
ถูก
ตัว วัน เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ Grandioso วัน เอ็กซ์นะครับ
ใช่ครับวัน X
แล้วก็ถูกถ่ายทอดมาอยู่ที่ตัว เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ดีนะครับนะฮะแล้วก็คือพูดง่ายว่า
เอ็กซ์ ดีใช่ครับ
อ่า อย่างรองรับ resolution หนึ่งหก หกสิบสี่ บิต ใช่ไหมครับถ้าเป็น พี ซี เอ็ม นี่ก็คือ สามสิบสอง บิต เจ็ดหกแปด นะครับ แล้วก็มีรองรับ ดี เอส ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัว เขาเรียกอะไร Streaming Music ก็รองรับ Tidal แล้วก็ รองรับ Roon ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
High End อ่ะ <laughs> พูดง่ายว่าถ้าใครอยากเล่น
<laughs>
Streaming High End นะครับ ตัว Esoteric เอ็น
ครับ
ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ดี เนี่ย ไม่พลาดนะครับ
ตอบโจทย์ได้เลยครับ
ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ
ครับ
จะบอกราคาไหม
เอ่อราคาหลังไมค์ดีกว่าครับหลังไมค์ดีกว่าครับ
ราคาหลังไมค์อะครับเพราะว่า อย่างที่คุณต้อมบอกนะฮะเพราะว่าคุณต้อมขายในราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
โทรมาเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรทีหลังนะพูดคุยกัน
ถูกต้องครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นตัว Streaming
ครับใช่ครับ
นะครับอ้ออีกอันนึงนะครับ อย่าอย่าลืมไปว่า ในเรื่องของตัว Streaming แล้วเนี่ยในเรื่อง DAC สำคัญแล้วนะอีกอันหนึ่งก็คือทาง Esoteric นะครับพัฒนาในเรื่องของเรียกว่า Super Capacitor นะครับในพวกพวกภาคจ่ายไฟ
ถูกต้องเลยครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในภาคจ่ายไฟจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับภาคจ่ายไฟนี่คือหัวใจของการทำงานเลยนะครับ เครื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับเนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาคจ่ายไฟนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของเป็นภาคดิจิตอลนะครับแล้วก็
ครับ
<coughs> ภาคอนาล็อกอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าภาคจ่ายไฟตัวนี้ใช้
ใช่
capacitor รุ่นใหม่เรียกว่า
อืม
super capacitor นะครับทำให้เสียงสะอาดขึ้นรายละเอียดต่างๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ชัดเจนขึ้น
ครับผมใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับที่เราอยากจะแนะนำสำหรับสาย Streaming ที่อยากจะก้าวข้ามไประดับ high-end นะครับ
ครับ
Esoteric เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ดี
เอ็กซ์ ดี ครับผมใช่ครับ
โอเคทีนี้อย่างถ้าถ้าอย่างเป็นสาย Streaming แล้ว ถ้าอย่างสาย physical physical ก็คือพวกเล่นแผ่นนะครับ SACD CD นะครับ Esoteric เนี่ยถือว่าเป็นเป็นผู้ผลิตชั้นนำนะครับ
ครับ
ที่ยังผลิตเครื่องเล่น SACD กับ ซี ดี อยู่
ใช่ครับ
นะครับเรามาดูตัวนี้นะครับ
ครับ
นี่คือเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนี่คือเป็น เค
ศูนย์ห้า X
เอสนะครับก็เป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับ
S ครับผมใช่ครับ ครับ
Esoteric เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง Esoteric นะครับ ภาค Transport ของ Esoteric ดีที่สุดในโลกนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ผู้ผลิต High End อื่นๆนะครับ ต่างเลือกใช้ภาค Transport ของตัวของ Esoteric นะไปใช้งานนะฮะต
ครับ
ัวนี้นะครับ เค ศูนย์ ห้า เอ็กซ์ เอส นะครับ พัฒนาภาค Transport ใหม่ล่าสุดก็คือ วี อาร์ ดี เอส Atlas นะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็น วี อาร์ ดี เอส Neo นะครับก็ถือว่าดีมากๆแล้ว
ครับ
แต่ว่า
ใช่ครับ
วี อาร์ ดี เอส Atlas เนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ในเรื่องของความเสถียรนะครับ ในเรื่องของการเอ่อเรียกว่าขูดแล้วก็ขอดเอารายละเอียดจาก
<laughs> ใช่ครับ
แผ่นนะครับ แผ่นทั้งแผ่นแผ่น
ครับ
ซี ดี แล้วก็แผ่นแผ่น SACD ออกมาให้เราได้ยินอย่างชัดเจน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ รวมไปถึงภาคจ่ายไฟที่อย่างบอกว่าก็ยังใช้ super capacitor
ครับ
เอามาใส่อยู่เนี่ยนะครับ และที่สำคัญคือความเป็นเอกลักษณ์ของ Esoteric นะครับ เห็นหน้าตาปุ๊บนี่
ใช่เลย
ใช่เลยนะครับนี่คือความแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ใช่ครับ ครับ ไม่ต้องพูดถึงครับใช่ครับ
นะครับ Esoteric พูดง่ายว่าเวลาเรานึกถึงแบรนด์ ถ้าเราจะซื้อพวกเครื่องเล่นต้นทางอะตอนนี้เป็นไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Network Player หรือชื่อที่มัน
ครับ
ประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
ที่ stream เพลงมาฟังเนี่ยนะครับ
ครับ
กับยังเล่นแผ่นกันอยู่แผ่นก็คือแผ่น SACD
ครับ
แผ่น ซี ดี ที่เรายังสะสมกันอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
Esoteric คือชื่อต้นๆนะครับ
ครับ
ที่คนจะนึกถึงในระดับ High End นะครับ
ครับครับ
นอกจากนั้นเนี่ยต้นทาง
มีแล้ว
มีแล้วนะครับ
ครับ
ภาคขยายนะครับ Esoteric ก็ไม่ได้ไม่ได้ด้อยนะครับ
ครับ
ไม่ได้น้อยในเรื่องของมาตรฐานในการคุณภาพก็คือ
ครับ ถูกต้องครับ
High End เหมือนกันนะครับ
ครับ
ซีรีส์ใหม่ออกมา สอง ตัวนะครับคุณต้อม
ครับสองตัวครับครับ
เป็น integrate ใช่ไหมครับ
เป็น integrate ครับผมใช่ครับเป็นสองตัว
ก็คือ F
เอฟ ศูนย์ ห้า กับ เอฟ ศูนย์ เจ็ด
เอฟ ศูนย์ ห้า กับ เอฟ ศูนย์ เจ็ด เอฟศูนย์
ใช่
เจ็ด นี่กำลังขับเท่าไหร่อะ
เอ่อเดี๋ยวต้องดูสเปคทีจำไม่ได้ครับเพราะยังใหม่อยู่เลยครับยังใหม่อยู่เลยครับครับยังใหม่มากๆครับ
มาใหม่ใหม่มากๆนะครับ นะครับกับศูนย์ ห้า นะครับ
ครับ
หน้าตาสวยงามนะฮะและงานผลิตนี่เนียบมาก
ครับ ครับ
นะครับและเสียงของ Esoteric เนี่ยบอกได้เลยว่านะครับเป็นเสียงที่ clean นะครับ
ใช่
สะอาดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ definition เนี่ยหมายถึงว่าความชัดเจนในเรื่องของการถ่ายทอด เอ่อ เสียงดนตรีนะครับ
ครับ
นะครับมิติอะไรต่างๆเนี่ยแม่นยำแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของภาคจ่ายไฟนะครับ
ครับ
ทาง Esoteric ก็เน้นย้ำนะครับ
เน้นย้ำครับใช่ครับ
ว่าให้ความสำคัญอยู่นะครับนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ย <coughs> แล้วก็ถ้าดูข้างหลังนะครับโอเคอันนี้คือไฮไลท์ที่เราจะพูดถึงนะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างข้างหลังเนี่ยเราก็จะมี Esoteric รุ่นอื่นๆอีกมากมาย
ครับ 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 ใช่ครับผมครับ
นะครับเอาไว้ว่าตอบสนองความต้องการ ในเรื่องของการใช้งานทุกรูปแบบแต่ว่าไม่แค่สี่ตัวนี้
ครับ ครับ
เป็นตัวเป็นไฮไลท์ใหม่ล่าสุดนะครับผม
ครับใช่ครับ
โอเคทีนี้ นอกจาก Esoteric ที่คุณต้อม อ่าเป็นตัวแทน
ครับ
ให้แล้วนะครับ
ครับ
ลำโพงนะครับ Canton นะครับ Canton เป็นลำโพงเยอรมันนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้มานานแต่
ครับ ถูกต้องครับ
บางท่านอาจจะไม่รู้ว่า Canton เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นผู้ผลิตลำโพงนะครับที่มีโรงงานใหญ่ที่สุดในเยอรมนี
ถูกต้องครับ
แล้วก็มียอดขายมากที่สุดในเยอรมนีนะครับ Canton มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆจนถึงรุ่น high-end นะครับ
ใช่ครับ
อย่างตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Reference Series
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็น Reference สาม เค ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
Reference สาม เค แล้วก็ตัวถัดไปก็เป็น Reference สอง เค แต่ว่าเราจะโฟกัสที่
ใช่ครับ
Reference สาม เค
ครับ
Reference สาม เค เนี่ยนะครับ หรือว่าใน Reference Series นะครับตัว Driver นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Tweeter
ครับ
Mid Range หรือว่าตัว Woofer นะครับ
ครับ
ตัวโคนมันนะครับตัวกรวยเนี่ยมันจะเป็น Ceramic Composite นะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งมีความแข็งแรงนะฮะ
ครับ
รองรับในเรื่องของ Dynamic ได้ดีมากขณะเดียวกันก็ถ่ายทอดรายละเอียดได้ดีนะครับที่สำคัญคือ
ครับ
โคนพวกนี้นะครับ มีให้เสียงที่สะอาดนะครับรายละเอียดออกมาเต็มๆและเมื่อ
ใช่ครับผม ครับ
<coughs> การทำงานของ driver นะครับ จะเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือตัวตู้เราจะเห็นว่าตัวตู้เนี่ยจะไม่มีการขนานจะเป็นไม่ไม่มีการ parallel จะเป็นทรงโค้งนะครับแล้วก็ความหนาของของตัวตู้เนี่ยนะครับหนาถึงห้าสิบมิลลิเมตร
ครับ ใช่ครับ
ห้าสิบมิลลิเมตรก็คือห้าเซนติเมตร
ใช่ครับ
ไม่น้อยนะครับโอ้
ไม่น้อยครับหนาครับหนาอยู่ครับ
หนาหนาปึกเลยหนาปึกเพื่ออะไรเพื่อว่าเพื่อที่จะรองรับการทำงานของตัว
ครับ
driver เนี่ยให้ได้ดีนะครับแล้วก็ตัวตัวไอ้ตัวเบสตัววูฟเฟอร์เนี่ยเขาจะมี
ครับ
เป็นเทคโนโลยีของเขาเกี่ยวกับเรื่องของ ทางด้านย่านความถี่ต่ำเพื่อว่าอะไรเวลาความถี่ต่ำเนี่ยกรวยพวกนี้เวลาทำงาน
ครับ
dynamic รุนแรง
ครับ
ตอบสนองลงลึกแล้วนะครับมันจะทำให้ตัวตู้สั่นทีนี้เนี่ยทาง
ครับ
Canton เนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเบสนะครับความถี่ต่ำตรงนี้เพื่อ ไม่ให้เขาเรียกตัวตู้ มันสั่น
มันสั่นใช่ครับ
นะมันเกิด vibration นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันก็จะสะอาดนะครับ เราจะได้ยินเรียกว่าความถี่ต่ำที่มันแบบ clean มากๆนะ
ถูกต้องครับ
clean แล้วก็เคลียร์
ครับ
แล้วก็ set up ดีๆ จะไม่มีอาการบูมใดๆเลย เพราะว่าการเก็บตัวแล้วก็การถ่ายทอดลงลึกเนี่ย
ครับใช่ครับ
เต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับอันนี้ถือเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ
ของตัว Reference K Series นะครับ
ครับ ครับ
Canton เนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นลำโพงอาจจะมองว่าเหมือนเป็นลำโพงนอกสายตา
ถูกต้องครับ
<laughs> นะสบายเอง
แต่ว่าคุณภาพโอ้โห
โอ้ย เหลือเฟือ
เหลือเฟือครับคุณภาพ
เอาพูดง่ายคุณคุณผู้ชมครับ
ครับ
ลำโพงระดับ หกแสน แปดแสนเนี่ยนะครับยี่ห้อ
ครับ
Canton เนี่ยนะครับ คุณต้อมขายได้เอาสิ
โอ้ผมขายได้เยอะด้วยครับขายได้เยอะใช่ขายได้เยอะด้วยครับใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหม ขายได้เยอะด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแน่แสดงว่ามันต้องมีดี
มันต้องมีดีใช่ครับครับ
ครับ ไม่งั้นลูกค้าไม่ซื้อไปไปเล่นนะครับเนี่ยนะก็เป็นอะไรที่ผมก็ค่อนข้างทึ่งนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเราเข้าไปศึกษาในเรื่องตรงเว็บไซต์ของ Canton ดีๆ เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีมากมายนะครับ คือผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมัน
ใช่
เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะขายดีสุดก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับออกมานะครับ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับผมใช่ครับครับ
ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาเหนื่อยแล้ว
มันโอ้ไม่มีแต่ของดีๆ <laughs> อธิบายไป
<laughs> ก็ มันมันเป็นแบรนด์สินค้าที่เราเรา
อืม
เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ใช่ใช่ใช่นะ
ครับเพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันขายได้ได้ตัวเขาเองใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ตัวมันเองใช่ใช่ตัวมันเองตัวมันเองจริงๆเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาถึงก็คือแค่ว่า นั่งฟังดูใช่ไหมฮะ
ว่าอ่าว่าชอบไหมอ่าแต่ส่วนใหญ่จะชอบ
ชอบไหมเท่านั้นเอง คือจริงๆนะบอกได้เลยนะครับว่า
ครับ ครับ
เทคโนโลยีระดับไม่ว่าจะเป็น Esoteric หรือว่า Canton
ครับ ครับ
แล้วก็ Jeff Rowland เราลืมพูดถึง
ครับ
Jeff Rowland
ครับ
Jeff Rowland วันนี้จริงๆเนี่ยเราจะโชว์ด้วยนะครับ
แต่ว่าหมดขายดีจัดครับหมด
ขายดี <laughs> ขายหมด เป็นซีรีส์ใหม่คือ Capri ฮะ
ใช่ครับคาปีเอส
อืม
ทู
เอส ทูแล้วใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ก็คืออย่าง Jeff Rowland เนี่ย ถ้าใครพอจะนึกภาพออกจะเห็นความสวยงาม ความเนียบของแผงหน้าปัดนะครับ
ถูกต้องครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Jeff Rowland นะฮะแล้วก็เสียงของ
ครับ
Jeff Rowland เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมันจะเป็นเสียงที่แบบเขาเรียกอะไร
ถูกต้องครับใช่ครับ มันจะเนียนเนียน
เออเนียนเนียนหวาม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 ไหวอะไรเงี้ย
เนียนเนียนหวานหวานอ่าหวานหวานหน่อยใช่ครับ
ฟังแบบ
สบายสบายใช่ครับครับครับสะอาดสะอาดใช่ครับ
สบายๆนะครับเสียงสะอาดสะอาดนะ แล้วก็ถ้าจับ matching นะครับ ยังจับ matching กับ Canton อะไรเงี้ยไปได้ดีเลย
ไปได้ดีเลยครับใช่ครับลูกค้าหลายๆคนใช้อยู่ครับครับ
นะครับ อืมใช่ฮะมันจะเป็น แล้วฟังแล้วจะรู้สึกผ่อนคลาย
ผ่อนคลายครับครับครับ
นะฮะเห็นรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะชอบมาก
ครับใช่ครับ
ผมผมจะชอบเสียง Jeff Rowland ที่มันมีเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยตอนนี้พัฒนาเป็นพวกมันเป็น
ครับ
class D นะ
ถูกต้องครับครับ
ก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ
ใช่ครับผมครับ
ตรงนี้ไปนะก็ถ้าใครสนใจ Jeff Rowland นะครับ อยากทดลองฟังอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวโทรมานัดกับทางคุณต้อม
ครับได้เลยครับยินดีเลยครับ
ได้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกเบอร์โทรอีกทีหนึ่งคุณต้อมครับ
ครับยินดีเลย
ตอนนี้เนี่ย หลักๆแล้วนอกจาก Esoteric นะครับ นอกจากตัว Canton แล้วก็ Jeff Rowland คุณต้อมก็ยังขายทั่วๆไป
ครับ ใช่มีคารานมีเอ่อหลายๆแบรนด์ครับอย่างตัว
นะ ครับ สายก็ Acrolink นะครับ
ใช่ครับอะโคลิงคิมเบอร์
Kimber อะไรต่างๆนะ
ครับแล้วก็วูดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพวกนี้ก็เป็นของ ไอ เอ วี
ใช่ส่วนใหญ่เป็นของไอ
ไอ เอ วีใช่ไหม
เอ วี ใช่คุณคริส ไอ เอ วี ใช่ครับ
ก็คือคุณต้อมก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็น distributor ให้กับทางคุณคริสไอ
เป็นดีละใช่ คุณคริสใช่ครับเขาเขาเขา
เอ วี อีกทีหนึ่ง สนับสนุนอยู่
สนับสนุนใช่ครับใช่ครับครับครับ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เพราะนั้นก็เราก็จะมี
เป็นผู้มีพระคุณ
<laughs> เราก็จะมีของพวกนี้เข้ามาให้ฟังเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
นะใครอยากใครอยากฟัง Esoteric เนี่ยมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
มาที่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ได้ฟังหลากหลายรุ่นแน่นอนนะครับรวมถึงลำโพง
ครับ ครับ
Canton ต่างๆด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีพวก second hand บ้าง
มีบ้างครับมีบ้าง
นะครับมีบ้างที่ที่
ครับ
เอามา turn นะที่ลูกค้าเอามา turn อะไรต่างๆนะครับ
เอามา turn ใช่ครับเอามา turn ครับ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยบอกได้เลยว่าสินค้าในร้านคุณต้อมเนี่ยสภาพดีทั้งนั้นเลยนะ
ก็
ถ้าเป็นมือสองก็สวยเลยอะไรเงี้ย
สวยเลย สวยเลยใช่การันตีให้เลยว่าสวยจริงๆครับ
สวยเลย สวยเลยราคาดีแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของ service หลังการขายในเรื่องของการ
ไม่มีปัญหาครับเต็มที่อยู่แล้วครับ
นะ พวกมือสองอะไรบางทีคนจะห่วงเรื่องของการซ่อมนะแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณต้อมอยู่แวดวงวงการนี้มานานนะฮะรู้จักช่างเก่งๆเยอะนะเมื่อกี้คุยกับคุณต้อมว่าเออตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยมีช่างอะไรที่ยังซ่อมเครื่อง
ใช่ถูก ครับ เยอะครับ
high-end อยู่บ้างคุณต้อมก็อธิบาย
ครับ
ว่าช่างแต่ละคนเป็นยังไงเพราะนั้นนะมั่นใจได้นะครับใครมาซื้อของร้านคุณต้อมแล้วไม่ต้องห่วงในเรื่องของการบริการหลังการขายเรื่องของการซ่อมต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของสินค้าใหม่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุยกันเนาะ <laughs> จากประสบการณ์ที่คุณต้อมอยู่แวดวง
ครับ
มา ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับขายเครื่องเสียง
ครับ
high-end เนี่ยพวกนี้มีคือถ้าไม่ไปเสียบอะไรให้มันช็อตใช่ไหม
ใช่ครับ
โอกาสเรื่องการเสียหายไม่มีน้อยมากใช่ไหมครับ
น้อยมากครับน้อยมากๆน้อยมากจากที่มันอุบิเหตุในตัวมันเองเนี่ยน้อยมากน้อยมากครับ
มันตัวน้อยมากครับเพราะว่า แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เรียกอะไรการผลิตต่างๆก็ใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะเพราะนั้นไม่ต้องห่วงถ้าเป็นสินค้าใหม่นะครับ
ใช่ครับครับ มัน ใช่ครับ ครับ
แล้วก็โดยถ้าเป็นยิ่งสินค้าดิจิตอลนะมันแทบ
อืม
มันไม่มีกลไกอะไรที่จะต้องขยับอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
มันมันก็ไว้วางใจในเรื่องนี้ได้
ครับ น่านะครับใช่ใช่ครับใช่
ตรงนั้นไปนะครับ นอกนอกเหนือจากนี้คุณต้อมมีอะไรที่จะพูดถึงร้านของคุณต้อมบ้าง
ก็ก็อยากให้ลูกค้าทุกคนแวะแวะเวียนมาครับแวะเวียนมาที่ร้านนะครับ
ครับ อืม ครับ
คือไม่ซื้อไม่เป็นไรก็แวะมาคุยกันมามาดูสินค้าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ถูกใจแล้วก็มาคุยราคากัน
ฮะ
ครับแบรนด์สินค้าเราก็ยังมีหลายๆตัวที่เป็นมันยังเป็น product ที่เป็นสินค้ามือสองเนี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ก็ยังยังรอลูกค้าอยู่ครับลองเข้ามาคุยกันครับ
ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับช่วงโควิดเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้แบบเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ก็ผ่อนคลายขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่
อ่าบางทีโทรมาหาคุณต้อมอยากได้อะไรก็ให้คุณต้อมยก
ไปส่ง
ยกไปให้ฟังไม่อยากออกบ้านนะฮะยกไปให้ฟังได้เลยนะครับว่ามีตัวนี้ตัวนี้ไหมอะไรถ้ามีก็
ใช่ ครับ ครับ
ก็เนี่ยช่วงก่อนหน้านี้คุณต้อมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้อยู่ร้านเลย
ผมสวนกระแสสวนกระแสครับสวนกระแสเลยครับ
<laughs> เออ ใช่ไหมฮะต้องออกไปข้างนอกตลอด
โอ้ใช่ครับลูกค้าหลายๆหลายๆคนเนี่ย
ครับ
โอ้โหอุดหนุนเยอะช่วงช่วงโควิดเนี่ยครับ
อืม ก็ต้องดีใจแทนเนาะเขา
ครับ ดีใจโอ้โหผมผม happy มากครับ
ใช่แล้วก็ได้สินค้าดีๆนะครับคุณภาพสูงๆไป
ใช่ครับ ครับ
ไปฟังเพลงตรงนี้ไปนะครับผม
ใช่ครับ ครับ
เออ เดี๋ยวฝากถามคุณต้อมนิดนึงจากจากประสบการณ์ที่
ครับ
ที่คุณต้อม ทำ เปิดร้านนะครับ
ครับครับ
ช่วง เปิดร้านที่ผ่านๆมาเนี่ย
ครับ
คิดว่าตอนเนี้ย เขาเรียกอะไร อัตราการเติบโตของการขายเครื่องเสียงเนี่ยโอเคไหมอะไรเงี้ยในสายตาของคุณต้อม
ผมว่ามันไปได้ดีนะผมว่ามันไปได้ดีแต่ว่าคือที่ไปได้ดีนี่คือต้องต้องอยู่กับตัวตัว
ครับ
ตัวเราเองด้วยนะครับคือหนึ่งก็คือต้องต้องดูแลลูกค้าให้ดีแล้วก็
อืมอืมครับ ครับ
บอกบอกสินค้าเราตรงไปตรงมาครับบอกตรงไปตรงมาเลยคือแล้วก็ดูแลเขาให้ดีแล้วเรื่องราคาด้วยครับตัวนี้สำคัญที่สุดถ้าร้านเราจะไปได้ดีนะจริงใจกับลูกค้าครับอันนี้สำคัญที่สุดแล้วครับ
อืมอืมอืม ครับ ฮะ ครับ อืม คือจริงๆกำไรก็แบบให้มันอยู่ได้
ครับ มัน พออยู่ได้พอแล้วครับจริงๆแล้วพออยู่ได้พอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ถ้า
ครับ
ถ้ามันเกิดการหมุนเวียนเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
นะฮะลูกค้าก็โอเคได้สิน
ใช่
สินค้าในราคาที่แบบพอใจนะฮะ
แฮป happy ใช่ครับ
ร้านก็ได้กำไรก็ต้องบอกว่าได้กำไรใน
อยู่ได้ แล้วทำไมถ้าขายขายแบบ
ใน ในระดับที่แบบเหมาะสม
เหมาะสมใช่ใช่ครับ
นะ ไม่ได้เข้าเนื้อจนเกินไปนะฮะผู้นำเข้าก็
ใช่
happy
บางอย่างก็เข้าเนื้อเหมือนกันครับ <laughs> ยอมครับเพราะว่าลูกค้าบางคนโอ้ดีมากๆครับใช่ลูกค้าบางคนสนับสนุนเรามาใช่ครับ
<laughs> ยอมยอม ยอม สนับสนุนเรามาแล้วก็โอเคคือ คืออยู่กันไปนานๆมันก็เหมือนแบบพรรคพวกกันนะฮะเป็นผู้มีพระคุณอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ครับ บางทีให้เขาไปเล่นอย่างเงี้ย
ให้เขาไปเล่นใช่ใช่
บางทีเข้าเนื้อเยอะบางทีขายตัวนี้ขาดทุน
<laughs> ขาดทุน
เยอะก็มีครับมี
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นความสุขเห็นเขามีความสุขแล้วก็เพื่อที่ว่าวันข้างหน้าเขาก็จะช่วยแนะนำเราช่วยสนับสนุนเราต่อไปใช่
ใช่เป็นความสุขเป็นความสุข เขากลับมานะเขากลับมาจริงๆลูกค้าหลายๆคนกลับมาหลายๆท่านเลยกลับมาครับกลับมา
อืมนะ อืมมันก็เป็นการ give and take นะฮะ
ใช่ครับ
เป็นทั้งผู้ให้และกันเป็นผู้รับนะฮะ
ใช่แล้วก็แนะนำเพื่อนหลายๆคนก็เข้ามาครับ
ใช่ใช่
มาดูแลเราด้วยบางทีโอ้โห happy มากผม happy ครับ
ครับ อืม นะฮะ
ครับ
ต้องเรื่องชื่อเสียงตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับว่า
ครับ
Tom Audio นี้ได้ในเรื่องชื่อเสียงเรื่องพวกนี้มานานนะครับ
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากพี่ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ ครับผม ก็โอเคฝากเบอร์โทรแล้วก็ว่าเปิดร้านยังไงจะติดต่ออะไรยังไงได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับครับก็ก็ต้อมออดิโอฝากฝากด้วยนะครับก็คือเปิดร้าน สิบเอ็ดโมงปิดหนึ่งทุ่มนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับครับก็โทรเบอร์โทรนะครับศูนย์
ครับ
แปด เก้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่งนะครับโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องห่วงรับตลอด
ครับผม ไม่ต้องห่วงรับตลอดครับรับตลอดครับนอนก็รับ
นะฮะ คือคือบางทีเนี่ยบางคนเนี่ย
ครับ
ฟังเพลงดึกๆนะตีสองตีสามอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับ ครับ
เผื่อจะมีปัญหาอะไรก็โทรมาไม่เป็นไรต้อม
ใช่ครับ
ต้อมรับได้
ไปเลยครับรับได้ครับครับ
<laughs> ต้อม ต้อมจัดให้ไม่มีปัญหา
ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าเป็นสินค้าเรานะเราวิ่งวิ่งถึงที่เลยเป็นอย่างนั้นจริงครับ
อ่า ครับ ใช่ไหมฮะ ใช่เพราะ
เป็นอย่างนั้นจริงครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะฮะอย่างน้อยก็โทรมาปรึกษาก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาปัญหาอย่างนี้จะแก้ไขยังไงก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ อ่าประมาณนั้น ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวรุ่งเช้าก็วิ่งไปทันที
ใช่ครับแต่บางเจ้านะผมไปไปเลยครับตีสองตีสามยังไปเลยครับถามคุณคริสได้เลย
นะ ครับ ทันทีเลยอ่ะ อ๋อ โอเค
<laughs> ใช่
<laughs> ดีครับ
ดูแลอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ใช่
ครับ
ก็เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของ
ครับ
คนที่อยู่ในแวดวงเครื่องเสียงนะโดยเฉพาะต้อมออดิโอ
ครับใช่ครับ ครับ
ขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าอยากได้เครื่องเสียงดีๆนะครับคุณภาพสูงราคามิตรภาพนะครับ
ครับ ครับ ครับ
บางตัวอ่ะเอาไปให้กันเล่นใช่ไหมฮะบางตัวกำไรนิดหน่อยบางตัวก็เอาไปให้ขาดทุนบ้างเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่คือ
นะฮะ
ลูกค้ายังไงเขากลับมาอยู่แล้วถ้าเราบริการเขาดีๆครับ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องฟันเขาให้ตายไม่ใช่ไม่ใช่ครับเอาพออยู่ได้ครับ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมาที่ร้าน Tom Audio นะครับ
ครับ
แนะนำเลยนะครับชั้นสาม Fortune Town นะครับเบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ศูนย์แปดเก้าห้าสามศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งครับ
ครับผมแล้วก็อยากได้อะไรคุยกับคุณต้อมได้หมดทุกเรื่องนะครับ
ได้ครับ
นะฮะว่าอยากชอบแนวเสียงแบบนั้นเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ชอบแนวเสียงแบบนี้เป็นยังไงอะไรนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็
ครับ ครับผม
Esoteric นะครับ Canton
Canton
Jeff Rowland นะครับสาย
ครับ
Acrolink นะครับ
ครับ
แล้วก็อะไรนะ
Power-Amp คาราน
Power-Amp Kalan ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
อ่าแล้วก็ Kimber Cable
Kimber Cable Voodoo
นะครับ Voodoo นะครับซึ่งอยู่ในเครือของบริษัท
ครับใช่ครับ
ไอ ไอ วี นะ
ไอ วี ใช่ครับ
ก็ทางคุณต้อมก็มีครบทุกรุ่น
ครับมีทุกอย่างครับมีทุกอย่างของไอ
นะครับผม มีทุกอย่างนะครับ
เอ วี ครับ
นะครับผมนะก็คุณคริสก็
ครับ เป็นผู้สนับสนุนเราครับต้องขอบคุณขอบคุณแกด้วยครับคือถ้าไม่มีคุณคิดวันนั้นก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกันแกช่วยทุกอย่าง
ที่ดีนะ <laughs> นะครับ ครับผม ใช่ครับ
เป็นคนดีมากๆครับครับ
ใช่ครับ ก็ก็เป็นคนน่ารักนะครับก็
ครับแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าลูกค้าก็
ใช่ลูกค้าก็ดี
ที่ผู้ใหญ่ที่หลายๆคนที่เอ็นดูเราครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยจริงๆครับ
สนับสนุนเราใช่ไหมครับผม ครับผมก็นะครับ
ครับ ที่ให้ไว้วางใจเราครับครับครับ
ใช่ฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้มาคุยกับต้อมอีกนะครับเพราะบางทีก็เดินเดินผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อ่าไหนๆก็มาดูซิว่าอ่ามีอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับโดยเฉพาะ
โอ้ผมต้องขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณพี่มาก <laughs> ครับ ครับ
Esoteric นะครับ
ครับครับ
โดยเฉพาะรุ่น เอ็น ศูนย์ หนึ่งติดตามรีวิวในเว็บไซต์ของ
ครับ
Audiophile Videophile เร็วๆนี้นะครับเอ็น
ครับ
ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ดี นะครับ
ครับ
คุณธรรมนูญเขียนไว้อย่างละเอียดนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
detail ใครสนใจในเรื่องของตัวตัวที่เป็นอ่า Network ดี เอ ซี นะครับเราให้คำจำคำจำกัดความว่า
ใช่
Network ดี เอ ซี เนี่ย
ใช่
ตรงนี้นะครับติดตามอ่านได้ในเร็วๆนี้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณต้อมนะครับสำหรับวันนี้ที่
โอ้ขอบคุณพี่มากๆเลยครับที่ที่ที่มามามาไลฟ์สดให้ผมครับครับขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ที่มาช่วยกันวันนี้ครับครับครับ
คุยกัน <laughs> ครับยินดีครับ ครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะก็สำหรับ ติดตามนะครับ Audiophile Videophile ได้ทาง Facebook ของ Audiophile Videophile แล้วก็ บี เอ วี High End Show แล้วก็รวมถึง YouTube Audiophile Videophile Channel แล้วก็เว็บไซต์ Audiophile Videophile นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเดือนพฤษภาคมวันที่
ครับ
หกถึงเก้า พฤษภาคมนะครับติดตามชมงาน บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่โรงแรม Marriott Marquis นะครับตรงสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เราจะมีการประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับถ้าใครสนใจเครื่องเสียง Esoteric Canton Jeff Rowland แล้วก็รวมถึงอื่นๆนะมาคุยกับคุณต้อมได้
ได้ครับผม
นะคุณต้อมยินดีเสมอนะครับเปิดทุกวันนะ
ยินดีครับยินดีเลยครับยินดีเปิดทุกวันไม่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 มีวันหยุดครับเปิดทุกวัน
ไม่ไม่มีวันหยุด นะครับตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มเลย
นอกจากผมไปบ้านลูกค้า <laughs> ปิดร้านโทรมาก่อนครับ
<laughs> โทรมาก่อน โทรมาก่อนนะครับ
ครับใช่ครับครับ
จะได้พูดคุยกันนะรับรองว่า
ครับ
มาที่นี่นะครับ จะได้เครื่องเสียงที่ถูกใจอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ